นะ ผมจะร้องเพลงนะไปร้องเพลงกันต่อดีกว่า แล้วขอดนตรีขึ้น ขอบคุณครับแม่ ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตา กันเป็นประจำลายมือไม้ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ตาม หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชมขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเปรียงพรามบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันธนา หน้าตาดีจังเลยลูก คนบ้านป่าถ้อยวาจาไม่หวานกินใจอุ้ยนี่อยากจับเลยเราดำเลยอ่ะ ขาวมากเลยลูก ตอนท้องแม่กิน A4 แน่เลยเนี่ย ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังและโยนทิ้ง ได้หรือเอา ไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนาน นานรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อ อังคณา เคยทำงานแล้วโดนกรีดกระเป๋าด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เรื่องเล่าเยอะเหลือเกินบ้านนี้อะไรมากมาย ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคนเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังและโยนทิ้งได้หรือเอา ไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจรักคุณนานนานรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อ อังคณา ขอบคุณนะฮะจบไปครับกับฉันทนาที่รักนะฮะแต่คงไม่ใช่ฉันทนานะเป็นอังคณา นะ แม่ใช่ไหม ที่ตอนนั้นว่าลงรถแล้วไปคล่อมมอเตอร์ไซค์คนอื่นอะ คล่อมข้างหน้าข้างหลังนะ ข้างหน้าแม่ลงรถเมล์ ใช่ป่ะลงรถเมล์แล้วไม่รู้ที่ท่าไหนไม่ทันได้มองเลยนะแล้วมอเตอร์ไซค์มันขับมาพอดี ลงปุ๊บไปคล่อมมอเตอร์ไซค์เขาเฉยแล้วหันหน้าประชันกันอย่างนี้เลยมอเตอร์ไซค์อะ แม่อะเรื่องจริง ขอบคุณครับขนมเปี๊ยะ จองบัตรไปแล้ว7 ใบเหรออุ้ยกราบขอบพระคุณงามๆครับแม่ จองทันด้วยเหรอวันนี้ ให้น้าปลาจองอ๋อมีสายนี่ เข้าแม่ยังเข้ายังดันไม่สุดจะบอกไม่เข้าแล้วเข้า เพิ่งใส่ไปได้ข้อนึงครึ่งนึงบอกไม่เข้าไม่เข้า คือจะหาเรื่องคุยจะหาเรื่องคุยเหมือนกันนะ หน้าแดงเลยขอบคุณครับแม่ คิดถึงจ้ะแม่จ้าขอบคุณจ้ะแม่ ไม่รู้หนูหรือแม่ที่ป่วยไม่รู้เสียงเบาเบาแม่ขอบคุณครับ จ้าจองเก้าอี้ยังแม่จองที่นั่งยังคอนเสิร์ตอะ จองพอแม่อาลีนั่งที่ไหน จำไม่ได้แล้วจองไปก่อน ว่าไปอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะแม่ จองบัตรคอนเสิร์ตยังครับถามทุกคนนะ นั่งตรงไหนไม่รู้จองไปก่อน ขอบคุณครับขอแค่ได้เข้าก่อน จองบันได ไม่ได้ไม่ได้หนูจองแล้วบันได จ้าแม่ขอบคุณครับมีบัตรยืนไหมแนะนำให้พกเสื่อมาง่ายกว่าครับอันนี้ทำเองเหรอแม่ทำเองเลยเหรอตะกร้าใช่ไหมที่ทำเอง อ๋อข้าวต้มมัดทำเองตะกร้าซื้อเข้ามา นึกว่าทำตะกร้าเองอาจารย์ ขอบคุณครับ อีกไหนฮะโอเค